นะหลังจากผัดเรียบร้อยครับทุกคน หมูป่าครับทุกคน อันนี้เป็นหมูป่าแช่แข็ง มันแข็งแห้งครับ ต้องแช่น้ำไว้ซะก่อน จะเฮ็ดผัดเผ็ดหมูป่าวันนี้ นะครับ สังเกตหนัง สังเกตหนังมันจะต่างกันกับหมูบ้านครับ แช่น้ำไว้ซะก่อนครับทุกคน ก็จะมีใบกะเพราครับ แล้วก็
กระชายซอย
กระชายซอยครับ ผัดใส่หมูป่า แล้วก็พริกหยวกเนาะอันนี้
พริกหยวกพริกไทย
พริกหยวกแล้วก็ใส่นี่ครับ พริกไทยเม็ด เครื่องเคียง นี่ครับพริกหยวกเอามาซอย ใส่กับกระชายแล้วก็พริกไทยเม็ดนะ เตรียมเครื่องเคียงไว้ครับ เมนูผัดเผ็ดหมูป่า แล้วก็กะเพรา ใส่กะเพราหลายๆจะได้หอมครับ เด็ดใบกะเพราแล้วก็มาล้างน้ำทุกคน แช่น้ำไว้สักคราว สำหรับเนื้อหมูป่าครับ เราก็กำลังหั่นครับ อันนี้จะมีขายทั่วไปตามร้านแช่เย็นเนาะ
ร้านของสด
ร้านของสดครับ อันนี้ราคาจักบาท
220
ขายเป็นโล อันนี้มูลค่า220 บาทครับ เป็นหมูป่าเขาเจ้าจะชำแหละไว้เรียบร้อย ซอยง่ายบ่หยาบมัน หนังมันจะบ่หนาครับ หนังบางๆ อันนี้จะเป็นเนื้อมันครับ หลังจากซอยเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ได้หลายเติบครับ ประมาณโลกว่าครับ เฮาก็สิได้เตรียมเครื่องผัดครับทุกคน สวัสดีสบายดีครับทุกคน หลังจากซอยหมูป่าแล้วก็กำลังเอาเครื่องเคียงลงกระทะครับผม มาใส่กระเทียมครับ
กระเทียมกระชาย
อันนี้จะเป็นกระเทียมกับกระชายครับ ใส่ลงไป เริ่มหอมแล้วครับทุกคน อันนี้ใส่พริกแกงบ่
แกงเผ็ด
เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ เพิ่มความหอมและเพิ่มความเผ็ด ผัดหมูป่าเนี่ยมันต้องเผ็ดครับ เริ่มหอมแล้วครับทุกคน ตามด้วยเครื่องปรุง แป้งนัวครับ เครื่องปรุงต่างๆ อันนี้จะเป็น รอบหอมครับ แล้วก็ตามด้วย ผักที่เฮาเตรียมไว้ครับทุกคน เครื่องผัดต่างๆ เอาก็จะผัดให้มันเข้ากัน อันนี้ไว้ลงสุดท้าย เพราะว่าถ้าลงก่อนใบกะเพรามันจะสุกโพดนะ จะมีใบกะเพราแล้วก็ใบผักกูดนะ ดับกลิ่นคาว
ดับกระติบ
เผ็ดเผ็ดอะไรเนี่ยแซ่บ เผ็ดบ่
ค่ะ
เผ็ดเผ็ดนี่แซ่บ ผัดหมูป่าเครื่องมันต้องถึงครับทุกคน เครื่องปรุงมันต้องถึง จังแซ่บ ตามด้วยกะเพราฮะ รายการสุดท้าย เฮาขัวบ่เอาบ่ซ้ำใบมันยุบก็พอนะ หอมมากเลยครับทุกคน หอมมาก ถือว่าเรียบร้อยครับ ผัดหมูป่า หอมมากครับ ผัดหมูป่า
กินครับ
ผัดหมูป่าต้องกินกับข้าวเจ้าครับทุกคน ผัดหมูป่าต้องกินกับข้าวเจ้า
ช่วงนี้น้องคือแห้งดู๋แท้
หอมมากครับ เครื่องตรงถึง นะหลังจากผัดเรียบร้อยครับทุกคน ผัดหมูป่า แซ่บๆหอมครับทุกคนเพราะว่าเครื่อง ใส่เครื่องครบทุกอย่าง จะเป็นพริกแกงเป็น ใบอัน กะเพรา กะเพรานี่ต้องเป็น กะเพราบ้านๆครับถ้าเป็นกะเพราในเมืองนี่กลิ่นมันจะบ่ค่อยแรงปานใด ถ้าเป็นกะเพราบ้านเรานี่กลิ่นมันจะฉุนแรงกว่ากัน แล้วก็มีพริกแกงพริกหยวก กระชายแล้วก็ ใส่ใบ ผักกูดครับ หอม คำแรกแหกมันครับ แซ่บครับทุกคน โดนๆกินเทื่อ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ ผัดเผ็ดหมูป่าให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามและรับชม ช่อง Sangud Pardoo ครับ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เป็นจั่งใด ผ่านบ่
ผ่านผ่าน
แซ่บ แซ่บ แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
<laughs> ทีมงานเราว่าแซ่บผ่านครับทุกคน
บริหารเสา
แซ่บ